กระบะที่ลุยได้ทุกสภาพถนนนะครับผมกับคันนี้เลย โฟร์ วิน D-Max นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันนะครับผมหรือว่าจะเป็นยางใหม่ที่เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้น มีอะไรกันบ้างและคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนเดี๋ยวพาไปดูที่จุดมาดูกันพี่ๆ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมปอนเสรีไทยรถสวยครับ
น้องโดนัทเสรีไทยรถสวยค่ะ
วันนี้นะครับผมอาจจะแปลกหน้าแปลกตากันนิดนึงเพราะว่าเราเป็นน้องใหม่ไฟแรงนะผมเพราะว่าคันนี้อยู่กับคันนี้เลย ISUZU DMAX สามจุดศูนย์ Spark Cab นะครับผมคันนี้ได้เป็นตัว S และที่สำคัญคือเป็นตัว Blue Power แล้วด้วยนะครับผมคันนี้ได้เป็นปี ยี่สิบสอง ด้วยนะพี่ๆบอกเลยว่าเป็นตัวโฟวินที่โคตรสวยนะครับผมคันนี้ได้เป็นหน้าพลิกโลกนะพี่ๆมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับผมด้านหน้านะครับผมได้เป็นไฟหน้า multi-reflector เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่องสว่างตอนคืนมัน multi-reflector ตียังไงรู้ไหม
อืม ดียังไงน้อง
อะไรถูกเปลี่ยนง่ายถ้าเกิดว่าเป็น
อืม
แอล อี ดี นี่โอ้โหบอกเลยว่าแทงหูฉีกนะครับผมอ่ะด้านล่างตรงนี้นะผมมีไฟเลี้ยวมาให้ไฟเลี้ยวจะอยู่แยกกัน
ใช่ ไฟเลี้ยวจะอยู่แยกกัน
คันนี้ ใช่สวยมากนะสวยมากเลยนะครับผมแล้วไฟตัดหมอกตรงนี้สามารถแต่งเติมได้ตามปกติเลยนะพี่ๆอาจจะเพิ่มแค่ไม่กี่ตังค์แต่ว่าบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ มาดูกระจังหน้ากันมั่งนะครับผมกระจังหน้านะได้เป็นหน้าพลิกโลกนะผมแบบเคี้ยวสั้นนั่นเองนะถ้าเกิดว่าเป็นปีโฉมก่อนปัจจุบันนะครับผมหน้าเคี้ยวเขาก็จะยาว นั่นก็คือฟันหยินนั่นเองนะครับผมอันนี้คือดัดฟันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่ะจัดฟันแล้วจัดฟันแล้ว
ดัดฟันแล้วเรียบร้อยนะครับผมตรงนี้ทำลายเทปหน้าด้วยนะนี่ตรงนี้ อันนี้คือของเดิมโรงงานนะไม่ได้ตกแต่งเพิ่มเติมนะอันนี้ทำลายเทปหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะผมคันนี้ได้เป็นสีเทาแลมโบด้วยถ้าเกิดพี่ซื้อป้ายแดงอ่ะแน่นอนอยู่แล้วต้องเพิ่มตังค์ไม่รู้เท่าไหร่แต่แน่ๆคือเป็นหมื่น แต่ซื้อกับเราไม่ต้องเพิ่มพี่เอาไปเลยในราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทที่สำคัญคือซื้อสดไม่เก็บแวตด้วยนะพี่บอกไว้ก่อนนะครับผมมา มาตรงที่ด้านข้างมั่งดีกว่าด้านข้างนะครับผมตรงนี้จะได้คิ้วล้อ
อืม
ใหญ่ๆอย่างนี้เลยพี่อันนี้คือติดตั้งให้ใหม่เรียบร้อยนะพี่ดูจากหัวน็อต ได้เลยอันนี้คือน็อตเดิมๆเลยนะพี่ไม่มีผ่านการใช้งานแต่อย่างใดนะครับผม ยังสวยยังใหม่ป้ายแดงแท้แน่นอนนะครับผม ยาง หูยางบอกเลยว่าดอกหนาๆมันพองเป็นเม่นเลยพี่ตรงนี้ดูดิ ดอกนี่ยังแบบ ลึกๆอยู่เลยนะครับตรงนี้ยังเป็นรอยนี่อยู่เลย
ก็นี่ไงสติกเกอร์ยางยังอยู่อยู่เลยเห็นไหมคะ
สติ๊กเกอร์ยางยังมีอยู่เลยเนี่ย
ใช่
นะครับผมล้อแม็ก ล้อแม็ก Hamer เป็นที่นิยมมากในปัจจุบันนะครับผมล้อแม็ก Hamer และที่สำคัญคือราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงด้วยแต่เราแถมไปให้
อืม เราแถมให้เลยนะคะ
เฮ้ย ชุดแต่งพวกนี้ราคาเกือบแสนเหมือนกันนะ
ใช่ ครึ่งแสนอ่ะ
ใช่เผลอๆเกินแสนเพราะว่าแค่ยางก็เส้นละเก้าพันแล้ว
อืม
โคตรแพงเลยพี่แต่ว่า ใจมันรักอ่ะแค่นั้นก็พอนะครับผมมาด้านข้างนะครับผมตรงนี้ บันไดข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับผมบันไดข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยอันนี้คือซีนนี้นี่เราไม่ได้พันเล่นๆนะคือมันมาอย่างนี้เราก็ติดตั้งอย่างนี้
ใช่เพราะว่าเราเบิกศูนย์นะเป็นของใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ
เบิกศูนย์มาของใหม่ป้ายแดงนะพี่ยังมีการรับประกันอยู่เลยนะพี่ๆบอกไว้ก่อนตรงนี้ก็ได้ไฟเลี้ยวทับทิมมาด้วยนะครับผม ก็ปกติจะอยู่ตรงนี้เนาะแต่ว่าโฟวินเนาะตัวเริ่มต้นตัว S ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมหูกระจก เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมเป็นสีเทาแลมโบนั่นเองนะครับผมคิ้วกันศาสตร์โอ้ก็มีมาให้จากศูนย์แท้นะครับผมอันนี้จาก All New D-Max ของเราเลยรับประกันศูนย์นะผมคันนี้นี่เลย นี่ตรงนี้ มือจับประตูนะครับผม เป็นแบบสีดำด้านจับง่ายไม่ลื่นนะครับผมมา
อืม
มาถึงไฮไลท์เด็ดสำคัญนะผมคือภายในภายในก็เริ่มจากแผงประตูด้านข้างกันก่อนเลยนะพี่ๆไล่ไปเรื่อยๆเลยตรงนี้ก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปทำลายหนังนะครับผมตรงนี้พลาสติกขึ้นรูปทำลายหนังฟิล์มนี่คือเราทำการติดให้ใหม่เรียบร้อยแล้วพี่ไม่ต้องกลัวเลยว่าออกไปแล้วพี่ต้องติดตังค์เพิ่ม พี่ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มเลยเราจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับผมทำลายนะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับผมทำลายแบบเคลือบเงาเนาะ เพิ่มความสวยงามและเพิ่มมิติกับตัวรถนะครับผมตรงนี้และตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นลายหนังเนาะแล้วก็ยังเป็นพลาสติกขึ้นรูปอยู่ก็ยังสวยอยู่ นะครับผมตรงนี้อ่าบุผ้าละ นุ่มนะครับผมเวลาเท้าแขนก็ นุ่มเลยนะครับผมสบาย ตรงนี้เขาก็จะทำแบบเป็นรูปตัดขึ้นเพื่อ ให้เข้ากับสรีระของเราในการเปิด เปิดปิดได้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่า ขวดน้ำนะครับผมตรงนี้ก็สามารถใส่ได้ด้วยเช่นกันลำโพงนะครับผมคู่หน้า ดังกระหึ่มบอกเลยพี่ผมลองเทสดูแล้วดังกระหึ่มเลย ตรงนี้ก็สามารถใส่เอกสารได้นิดหน่อยนะครับผมขวดน้ำก็ใส่ได้เป็นขวดลิตรเลย นะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงภายในสวยไหม
สวยมากนะคะ
สวยมากนะครับผม
ภายในเป็นสีดำนะ น้องได้เป็นตัวคันนี้เป็นรถทำงานทำเงินเนาะก็เขาจะได้เป็นภายในเป็นสีดำนะคะ
ใช่นะครับผมรถทำงานทำเงินนะผมภายในจะเป็นโทนดำเนาะแต่ถ้าเกิดลองเป็นโทนขาวดูสิพี่เหยียบดินแดงมาอย่างเงี้ยรถพี่กลายเป็นสีน้ำตาลนะบอกก่อน
อืม
สีเนี้ยบอกเลยว่ามันเข้าโทนสุดแล้วนะครับผม
ใช่
อ่ะอย่าเพิ่งไปไหนมาดูที่เม็ดอาร์ตก่อน
อ่ะมาดู ใช่ค่ะ
มันยังเหนียวอยู่เลยโอเค นี่นะครับผมเม็ดอาร์ตเดิมโรงงานนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการดูรถมือสองนะครับผมดูได้ง่ายๆเลยคือเอานิ้วไปจับ มันจะมีแบบความเป็นเสมอกันสีของเขาจะเสมอกันนะพี่แต่ถ้าเกิดจับไปปุ๊บเนี่ยเอ้ย อ่ามันด้านๆว่ะมันสากนิ้วอ่ะไม่ใช่แล้วพี่
น่าจะไม่ใช่นะแบบนั้น
ไม่ใช่แล้วอันนั้นคือต้มตุ๋นละ
อืม อันนี้เก็บเก็บก่อนนะเก็บก่อน
อ่าเก็บก่อนนะครับผมคือแล้วเก็บด้วยเดี๋ยวโดนด่านะครับผมประมาณนั้น
<laughs> นะคะ ไหนดูเลื่อนต่อมาแล้วกันน้องปอน
อ่ะ น็อตล้อ น็อตไม่เคยไขทุกอย่างเดิมปกติพร้อมใช้งานนะครับผมคือไม่มีปัญหาการชนหนักคือความติดแก๊สหรือว่าเสื่อมซากแต่อย่างใดนะครับผมเราคัดรถคุณภาพเกรด เอ มาทางนั้นนะพี่ตรงนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับผมเวลาเราปิดรถไม่สนิทหรือว่าอ่าเขาเรียกว่า เซ็นเซอร์เสีย
เขาเรียกว่าอ่ะเซ็นเซอร์เสีย
ก็จะได้ดูทางนี้เลย ดูได้ทางนี้เลย
โอเคนะคะ
เวลาปิดรถสนิทแล้วปิดสนิทเท่าไหร่แต่เซ็นเซอร์มันก็ยังขึ้นอยู่ ให้ดูที่ตรงนี้นะพี่เป็นหลักนะครับผมนี่คือเซ็นเซอร์ของรถนะ
อืม
ประมาณนั้นน็อตก็ยังไม่เคยไขนะครับผมเซ็นเซอร์อย่างปกติดีนะผมระบบไฟฟ้าคือใช้ได้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ใช้ได้ปกติเลยนะครับผมคันนี้
อืม
อ่ะน็อตโอ้โหนี่แต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่เลยเลยนะ ใช้ได้ปกตินะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะ มีการรับประกันให้นะผมหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลนะรับประกันสูงสุดเลยนะพี่คันนี้อ่ะด้านในล่ะ ตรงนี้ สามารถวางแก้วน้ำได้นะผม ตรงนี้นะครับผมก็สามารถวางโทรศัพท์หรือวางของเล็กๆน้อยๆได้อีกนิดนึงนะเดี๋ยววางให้ดู อ่ะแต่ไม่รู้ว่าตกหรือเปล่าพี่แต่วางไว้ก่อน ตกแน่นอนแหละสภาพเนี้ย อ่ะนี่นะครับผมราคาอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมสามแสน เอ้ย
ห้าแสน
ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมกับคันนี้นะ D-Max Blue Power นะครับผมเป็นตัว โฟร์ Wheel ด้วยนะพี่ๆ ตรงนี้มี Blue Book ให้นะครับผม Blue Book พร้อมนะพี่คันนี้นี่เลยใครจะอ่านก็อ่านนะครับผมแต่ผมไม่อ่านแล้วหนึ่งนะพี่คันนี้ พวกอุปกรณ์นะผมก็อยู่ครบนะครับผมคันนี้ก็มีการต่อภาษีอะไรให้เรียบร้อยแล้วต่อภาษีพรบให้เรียบร้อยแล้วนะพี่ๆอ่ะมาที่ตรงกลางนะครับผมคอนโซลตรงกลางนะก็จะได้เป็นวิทยุเดิมโรงงานนะครับผมฟัง บลูทูธได้ไหมอันเนี้ยไม่ได้แต่ว่าเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับผมคือเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้มีตัวแจ็คให้นะผมคือเชื่อมได้ปกติเลยแต่บลูทูธน่าจะยังไม่มี นะครับคันนี้ สามารถไปเปลี่ยนจอได้ จะเป็นจอขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ไปเลยเต็มแบบเต็มพิกัดไปเลยคือสิบนิ้ว
ใช่ ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันเนาะ
เปลี่ยนได้เหมือนกันพี่พร้อมกล้องมองหลังตัวไม่กี่บาทพี่กล้องมองหลังเนี่ยใครคิดว่าแพงมันไม่กี่บาทนะพี่แต่ถ้าเกิดพี่อยากได้อ่ะมาคุยกับเราได้
ใช่
นะครับผม แอร์เป็นมือหมุนปกตินะครับผมแอร์เป็นมือหมุนปกติเลยนะเป็นระบบ manual แบบ manual เลยจริงๆนะครับผมเป็นรถใช้งานแบบ
อืม
คุ้มค่า
ใช่เป็นรถแบบลุยเนาะเป็นสายลุยนะคะ
ลุย power outlet นะครับผมตรงนี้ก็เอาไว้เสียบช่องชาร์จก็ได้เอาไว้เป็นตัวจุดบุหรี่ก็ได้นะครับผมคันนี้ ตัวระบบ diff lock นะครับผมตัวกันล้อฟรี มีไม้พร้อมนะครับผมตรงนี้สำคัญเลยไฮไลท์เด็ดเลยนะครับผมคือตัวปรับโหมดนะครับผมในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นสองล้อหรือสี่ล้อหรือจะเป็นโหมดที่แบบลุยทุกสภาพถนนนะครับผมลุยที่เป็นแบบ ลุยพวกเขา
ใช่ขึ้นเขาลงห้วยนะ
ลุยพวกโคลนเออ
น้องแบบนั้นเลยนะคะ
ใช่อย่างนี้เลยพี่อันนี้คือตัวปรับนะครับผมอันนี้ก็เวลาปรับก็ปรับอย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าจะปรับแบบเต็มพิกัดพี่ต้องกดไปก่อนทีนึงแล้วพี่ค่อยหมุน
อืมนะคะ
นะครับผมประมาณนี้เลยนะอ่ะเกียร์เป็นเกียร์ ธรรมดาหก speed นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ารวมเกียร์ถอยด้วยก็จะเป็นเจ็ดนะครับผมแต่เป็นเกียร์ speed หก speed นั่นเองนะครับคันนี้พวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัยหนังยูนิเทนนะครับผมคันนี้ก็พวงมาลัยแน่นไม่มีเสื่อมสภาพแต่อย่างใดนะผมคือสภาพยังสวยงามอยู่เลยนะครับผมแปลว่าเจ้าของเก่าดูแลมาดีนะครับผมไม่มีการปรับแต่งเพิ่มเติมอะไรเลยคือเดิมๆเลยนะครับเลขไมล์เพียง ห้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นพี่ ห้าหมื่นแปดพัน นี้เรารับประกันเลยว่าเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับผมพี่สามารถเอาอ่าเลขเครื่องยนต์เลขคัสซีไปเช็คศูนย์ได้เลยอันนี้คือสามารถเช็คได้เลยทุกศูนย์รถเรารับประกันได้เลยว่าแท้จริง
ใช่ไม่แท้ไม่เดิมนะคะ
ดีจริง ไม่เดิมนะพี่ด้านบนโอ้โหพี่เอ้ยไม่พูดไม่ได้ไม่พูดไม่ได้พี่คันนี้นะครับผมคือถุงอะยังใส่อยู่เลยถุงเขายังใส่อยู่เลยพี่
เป็นซีลเดิมของโรงงานเลยนะคะ
อ่ะพี่เดิมไม่เดิมไม่รู้ว่าอาจจะดูตรงนี้ไว้ก่อน
ใช่เนี่ยอะ นะคะ มีวันบอกอยู่นะ
นี่
มีวันหมดเขาเรียกวัน
อ่า
วันผลิตนะคะวันผลิต
วันผลิตนะยังมีอยู่เลยนะพี่เนี่ย
ใช่อ่ะ
มีอยู่ครบนะครับผมคันนี้
โอเคก็ว่า
ไฟกลางล่ะใช้ได้ปกติไหม
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ปกติเลยนะคะ
ใช้ได้ปกติเลยนะพี่
เพดานก็แบบสวยงามมากนะคะเพดานสวยงามมากนะคะ
เพดานขาวใสสะอาดนะครับผมไม่มีร่องรอยการเจิมแต่อย่างใดนะครับผมคันนี้ทุกอย่างปกติดีใช้งานได้นะครับมามาไล่มาเรื่อยๆเลยพี่มาดูด้านหลังกันหน่อยดีกว่าเดี๋ยวมาดูกระบะด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าสภาพสวยขนาดไหนและพร้อมใช้งานแค่ไหนนะครับผมมาใกล้ๆกันก่อนเลยนะผมดูเม็ดอาร์ตด้านข้างก่อนนี่เม็ดอาร์ตด้านข้างนะครับผมคือสภาพเดิมๆเลยนะครับผมตัวอ่าหูหิ้วไม่ใช่หูหิ้วหรอกคือตัวตัวรัดเชือกนะครับผมอ่าตัวรัดเชือกนะครับตัวเกี่ยวแหละเขาเรียกว่าตัวเกี่ยวนะครับผมสภาพใช้งานนะผมพร้อมสมบูรณ์เลยนะครับผมไม่มีการแบบหักครึ่งหรือว่าใช้งานหนักมาแต่อย่างใดนะผมคือสภาพเดิมๆนะครับผมเม็ดอาร์นี่คมทุกจุดบอกเลยว่าคมทุกจุดนะพี่นี่เลยสติ๊กเกอร์
ใช่ หูล็อกอ่ะประมาณนั้นอ่ะ ใช่
โฟร์ บาย โฟร์ นะครับผมระบบ Diff Lock มีมาให้พร้อมนะครับผมไฟท้ายล่ะไฟท้ายนะครับผมเป็นไฟท้ายอ่า multi reflector เหมือนกันนะครับผม multi reflector นี่ก็อย่างที่ผมบอกไปคือของถูกถูกมากพี่พูดเลยว่าถูกมากพี่จะเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี ก็ได้หรือจะใช้เป็นไฟหลอดปกติก็ได้เช่นกันนะครับผมอ่ะไฟท้ายไม่มีการแตกร้าวแต่อย่างใดคือสภาพสมบูรณ์นะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับร่องรอยการขีดข่วนอาจจะมีเล็กน้อยตามสภาพการใช้งานแต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้น่าเกลียดเลยพี่คือสภาพเนี่ยเรามาดูใกล้ๆก่อนลองมาดูใกล้ๆเลยเนี่ยอาจจะมีแบบรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆพี่แต่คือไม่ได้เป็นหนักไม่ได้เป็นหนักนะผมสวยงามเอาอะไรมาถูๆเช็ดๆก็สวยแล้วอ่ะอะไรมาเรื่อยๆพี่ด้านข้างมือจับมือจับเปิดประตูด้านหลังเปิดท้ายหลังยังเป็นแบบคลาสสิกอยู่แต่ว่าคลาสสิกอย่างเงี้ยบอกเลยว่ามีประโยชน์มากในอุตสาหกรรมนะของพวกผลไม้เพราะว่ามันแน่นมันแน่นนะครับผมนี่ อึ๊บอ่านี่เลยอ่ะมาดูน็อตกันหน่อย มาดูน็อตกันหน่อยพี่ด้านข้างดู mark เดิมโรงงานยังอยู่นะครับผมน็อตทุกอย่างไม่เคยไขเม็ดอาร์ตเดิมทุกจุดนะครับผมรูกลมคมกริบนะครับคันนี้นี่เลยแม็กไลเนอร์นะครับผมอาจจะมีแบบฝุ่นเล็กน้อยนะเพราะว่าตอนนี้ถนนนะครับผมกำลังทำอยู่อาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยกระบะอาจจะเลอะนิดหน่อยแต่ว่าตอนออกไปไม่ใช่อย่างนี้แน่นอน ตอนออกไปนะครับผมคือเราจะทำความสะอาดให้เรียบร้อยเสร็จสรรพพร้อมใช้งานนะครับและถ้าเกิดพี่ๆออกรถนะครับผมออกไปไม่ใช่สภาพนี้แน่นอนนะครับผมเราจะทำการล้างสปาล้างทุกซอกทุกมุมให้พี่เหมือนรถใหม่เสร็จสรรพเลยนะครับผมอ่ะมาดูกันชนท้ายด้านหลังหน่อยนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าเหล็กทั้งดุ้นนะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับผมพร้อมตัวลากจูงและไฟส่องป้ายทะเบียนให้พร้อมนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าครบจบในคันเดียวจริงๆนะครับผมใครมาจิ้มตูดด้านหลังนะผมบอกเลยว่าเจ็บพูดได้เลยว่าเจ็บจี๊ดพี่มาเดี๋ยวมาดูเรื่อยๆก่อนเรื่อยๆก่อนนะครับผมตากล้องนี่ ฝาถังน้ำมัน แล้วผมคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะผมเติมได้สูงสุดถึง บี ยี่สิบ เลยนะพี่ๆอ่ะ ไปดูที่ห้องเครื่องกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราเปิดให้ดูแบบเรียวๆเลยพี่ๆห้องเครื่องคันนี้ สวยมาก แต่ฝากระโปรงหนักมากเช่นกันนะครับผมเพราะว่าด้วยฝากระโปรงที่ทำมาค่อนข้างที่จะใหญ่ แป๊บนึงโอเคนะครับผมนี่เลยนะพี่ๆ เครื่องยนต์ Blue Power นะผมตัว สามพัน ของเราบอกเลยนะครับผมอาจจะไม่ได้ประหยัดแต่ว่า โคตรแรง โคตรแรงเลยพี่คันนี้นะครับผมพวกน้ำยาหล่อเย็นหรือว่าของเหลวต่างๆคือเราจะดูแลให้เรียบร้อยนะครับผมที่สำคัญนะครับผมคือเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนออกนะผมทุกคัน ไม่ต้องห่วงเลยว่าเอ้ย พี่น้องจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ไหม หรือว่าจะดูแลอะไรให้พี่หรือเปล่าดูแลให้อยู่แล้วพี่ของพวกนี้นะครับผมน็อตเดิมโรงงานนะผมเม็ดอาร์ตก็เดิมๆนะผมรูคมคมกิ๊บเลยนะครับผมแผ่นเพจอยู่ครบนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะคันนี้นี่ แบตนี่ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับผมแบตใช้ได้ยาวๆเลย อ่ะ เป็นไงกันบ้างนะครับผมกับคันนี้สวยงามน่าใช้และคุ้มค่าขนาดไหนนะครับผมอย่าลืมนะครับผม คันนี้ราคาเพียง ห้าแสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะผมหรือผ่อนประมาณ เก้าพัน ตลอดสัญญานะขึ้นอยู่กับเครดิตของพี่ด้วยนะพี่อ่ะคันนี้นะครับผมได้ในการรับประกันนะเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลนั่นเองนะครับผม ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรก อย่าลืมนะพี่ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกนะผมซื้อสดไม่เก็บแวตด้วยนะพี่ๆอ่ะท่านใดที่สนใจนะผมสามารถติดต่อได้ตรงนี้เลยตามด้านล่างที่เราขึ้นเลยนะครับผม ศูนย์ เก้า หก หก สอง ห้า หก เจ็ด เจ็ด นะครับผมวันนี้เราก็เหนื่อยแล้ว เราขอตัวลาไปก่อนนะผม อย่าลืมนะครับผมคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะผม